เชิญพระจิตฤทธิเดชเสด็จมา เยือนวิญญาข้าพระองค์ที่ทรงสรร เชิญประสิทธิ์โปรดพระพรวรนันท์ เป็นมิ่งขวัญแก่วิญญาข้าพระองค์ เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า พระคือเจ้าผู้บรรเทาเล่าทุกร้อน พระคือพรจากเจ้าฟ้าข้าสูงส่ง พระทอทานชูชีวีอัคคียง พระคือรักปักปลงใจให้ปรีดา เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จ พระจิตเจ้า พระประทานสัตพรแก่มนุษย์ พระประดุจดัชนีพระหัตถ์ขวา ของพระองค์ทรงนำมาพระบิดา ตามสัญญาพระแจงไข ไว้ดังดี เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า โปรดประทานแสงสว่างกระจ่างฟ้า โปรดนำมาซึ่งแรงรักประจักษ์สี ให้มนุษย์ผู้ใจอ่อนย้อนฤทธี ดับอัคคีคือกิเลสพาเด็จไป เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น
เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า เชิญมาส่องแสงด้วยไฟ รักของพระองค์เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า
เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า เชิญมาส่องแสงด้วยไฟรักของพระองค์ เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า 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 เชิญมาส่องแสงด้วยไฟ รักของพระองค์ เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพ่อบู
พ่อโจ
และพ่อตอน
ในรายการ
ซีนา
ซีนาปิส
Sinapis เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาที่นำเรามาพบกับอัศจรรย์และความรักของพระเจ้า เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าเมล็ด Sinapis เป็นเมล็ดผักที่เล็ก แต่เมื่อมันได้เติบใหญ่แล้วมันกลับกลายเป็นผักที่ใหญ่ จนนกในอากาศสามารถมาพักพิงทำรังได้ เช่นเดียวกันผู้ที่ได้เจริญตามพระวาจาของพระเจ้าแม้เพียงเล็กน้อยแล้วเราก็ได้ดึงดูดผู้คนนั้น ได้เข้ามาพึ่งพิงอาศัยและรู้จักกับพระเจ้า สำหรับบทเพลงที่เราเพิ่งฟังผ่านไปเมื่อสักครู่นี้มีชื่อบทเพลงว่าเชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า ทำให้เห็นว่าองค์พระจิตเจ้านั้นได้ส่องแสงไฟแห่งความรักของพระองค์ และพระองค์ก็ทรงปรารถนาให้ไฟนั้นยังคงลุกโชติช่วงในจิตใจของเรา และให้เราก็จะได้รักกันและกันเช่นเดียวกัน สำหรับหัวข้อพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ ทุกคนที่มีพระจิตของพระเจ้าเป็นผู้นำ ย่อมเป็นบุตรของพระเจ้า
พี่น้องครับสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนสมโภชพระจิตเจ้า บทอ่านที่หนึ่งจากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดครับ
สำหรับสิ่งที่หนังสือกิจการอัครสาวกได้กล่าวก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่พระเยซูเจ้านั้น ได้กลับคืนพระชนมชีพแล้ว ได้กล่าวว่าเมื่อวันเปนเตกอสเตมาถึงบรรดาศิษย์ทุกคนมาชุมนุมในสถานที่เดียวกันนะครับ ก็ทำให้เห็นว่าเมื่อพระเยซูเจ้านั้นได้กลับคืนชีพแล้วก็ได้ให้ความหวังแก่พวกเขาพวกเขามาชุมนุมกันนะครับไม่ได้กระจัดกระจายไปไหนก็ยังคงมาชุมนุมและแล้ววันนั้นก็เกิดสิ่งหนึ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือ มีเสียงเหมือนลมพัดแรงกล้านะครับ แล้วก็ทุกคนเห็นเปลวไฟเหมือนลิ้นแยกอยู่เหนือศีรษะของเขาแต่ละคนนะครับก็เป็นภาพลักษณ์ขององค์พระจิตเจ้านะครับซึ่งพระเยซูเจ้าได้ทรงกล่าวไว้ที่สัญญาที่จะประทานให้นะครับ ทำให้เห็นว่าลิ้นที่เป็นไฟเป็นเปลวไฟนั้นก็เปรียบเสมือนกับการพูดภาษาต่างๆแต่ก่อนนี้ชาวยิวก็มีความคิดว่าพระวาจาของพระเจ้าหรือการประกาศข่าวดีหรือความรอดพ้นการเป็นประชากรของพระเจ้านั้น เป็นเฉพาะพวกเขาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับคนอื่นแต่วันนี้มันเป็นการเปิดประตูออกไปเลยนะครับว่าไม่ใช่แล้วนะครับจริงๆแล้ว ตั้งแต่ที่ พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมก็บอกแล้วว่าเขาจะเป็นพระพรสำหรับนานาชาตินะครับก็ทำให้เห็นว่าการที่พระเป็นเจ้าได้ตรัสตั้งแต่สมัยก่อนนู้นจนมาถึงตอนนี้ก็เชื่อมโยงกันนะครับว่าการประกาศข่าวดีนั้นจะมีแก่คนทั่วโลกนะครับทำให้เห็นว่าเรานั้นก็เป็นผู้ที่โชคดีนะครับที่ได้รับการประกาศเหมือนกันบางที ปู่ย่าตายายของเราก็ไม่ได้รู้จักพระเจ้าแต่กำเนิดบางครั้งเราก็ได้รับการถ่ายทอดมาเรื่อยๆจนทำให้เราสามารถรู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ในที่นี้ก็ยังได้พูดอีกว่าเมื่อพวกเขาได้รับพระจิตเจ้าแล้วนะครับผู้คนที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับชาวยิวที่เลื่อมใสศรัทธาในพระเจ้าจากชนทุกชาติทั่วโลกนะครับก็หมายความว่า เหมือนกับเป็นการทำนายไกลๆว่าเดี๋ยวชาวยิวก็กระจัดกระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆนะครับแต่ก็จะมีคนต่างถิ่นด้วยที่ต่างๆนะครับได้รับการประกาศพระวาจาเป็นภาษาถิ่นของเขาเองนะครับ ก็ทำให้เราเห็นว่าตั้งแต่สมัยสังคายนาวาติกันที่สองเราก็ได้เน้นเรื่องการนำความเชื่อมาสู่วัฒนธรรมนะครับก็คือเราพยายามที่จะใช้ภาษาท้องถิ่นนะครับพยายามที่จะติดต่อสื่อสารกันเพื่อให้พระวาจาของพระเจ้านั้นเป็นที่เข้าใจนะครับมากกว่าเป็นเรื่องของขลังเป็นเรื่องของที่แบบฟังไม่ไม่รู้เรื่องแต่ว่า ดูศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่พระพุทธเจ้านั้นต้องการให้เราเข้าใจพระวาจาของพระองค์เพื่อจะได้นำพระวาจานั้น ไปปฏิบัติให้เกิดผลนะครับและสิ่งที่พวกเขาได้ยินก็คือ เป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับในภาษาของพวกเขาแต่ละคน พวกเราก็ได้เห็นแล้วว่าเป็นจริงตามที่พระวาจาของพระเจ้าได้พูดทุกวันนี้พระวาจาของพระเจ้าไปทั่วโลกแล้วจริงๆนะครับแล้วก็พระคัมภีร์ก็เป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดนะครับพระคัมภีร์ไบเบิลแปลเป็นภาษาต่างๆทั่วโลกนะครับทุกคนก็ได้สัมผัสพระวาจาของพระเจ้าอย่างไรก็ดีครับพี่น้องภาษาที่ยิ่งใหญ่สำคัญและที่องค์พระจิตเจ้าเปิดเผยแก่เราก็คือภาษาแห่งความรักนะครับที่เราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ
ครับบทอ่านที่สองจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรมบทที่แปด ข้อแปดถึงสิบเจ็ดครับ ซึ่งหัวข้อพระวาจานั้นก็อยู่ในบทนี้นะครับที่บอกว่า ทุกคนที่มีพระจิตของพระเจ้าเป็นผู้นำย่อมเป็นบุตรของพระเจ้า บทอ่านในบทที่สองนี้นะครับได้พูดถึงการดำเนินชีวิต ตามธรรมชาติแบบมนุษย์นะครับซึ่งจะนำพาสู่การเป็นทาสและความตายและพูดถึงการดำเนินชีวิต ภายใต้การนำของพระจิตเจ้าหรือการที่มีพระเจ้าประทับอยู่ทำให้เรานั้นมีชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับให้เราได้เป็นบุตรของพระเจ้า และข้อความในพระวาจาตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความหมายที่พี่น้องเมื่อฟังแล้วนั้นก็จะสามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจนนะครับผมจึงขออนุญาต ที่จะอ่านในบางท่อนของบทอ่านท่อนนี้ให้พี่น้องฟังนะครับ พี่น้องผู้ที่ดำเนินชีวิตตามธรรมชาติไม่อาจเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าได้ ส่วนท่านทั้งหลาย ท่านไม่ดำเนินชีวิตตามธรรมชาติ แต่ดำเนินชีวิตตามพระจิตเจ้าเพราะพระจิตของพระเจ้าสถิตในตัวท่าน ถ้าผู้ใดไม่มีพระจิตของพระคริสตเจ้าผู้นั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ ถ้าพระคริสตเจ้าสถิตในท่านแล้ว แม้ร่างกายของท่านตายเพราะบาป จิตของท่านก็มีชีวิตเพราะความชอบธรรม และถ้าพระจิตของพระผู้ทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตายนั้นสถิตในท่าน พระผู้ทรงบันดาลให้พระคริสตเยซูทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ก็จะทรงบันดาลให้ร่างกายที่ตายได้ของท่านกลับมีชีวิต เดชะพระจิตของพระองค์ ซึ่งสถิตในท่านด้วย ดังนั้น พี่น้องทั้งหลาย เราไม่มีภารกิจใดๆที่จะต้องดำเนินชีวิตตามธรรมชาติฝ่ายต่ำ ถ้าท่านดำเนินชีวิตตามธรรมชาติฝ่ายต่ำท่านก็จะตาย แต่ถ้าท่านกำจัดกิจการตามธรรมชาติฝ่ายต่ำด้วยเดชะพระจิตเจ้า ท่านก็จะมีชีวิต นะครับ จะเห็นได้ว่า มีสองทางเลือกให้เราในการดำเนินชีวิตก็คือ ตามใจของเราตามภาษาโลกที่พาเราไปนะครับ ซึ่งก็จะมีจุดจบ แบบที่เราคุ้นเคยแบบที่เราเห็น อาจจะนึกภาพของอาดัมเอวา มนุษย์คู่แรกของเราที่เลือกดำเนินชีวิตตามธรรมชาติของตนเอง ก็เลยไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับก็คือเขาก็ลืมไปว่ามีพระเจ้าอยู่เขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าก็เป็นเหตุนำไปสู่ความตายหรือบาป แต่ด้วยเหตุนี้เองที่พระวาจาท่อนนี้ได้เตือนเรานะครับพระเยซูเจ้านั้นกลับมาบันดาลชีวิต สมโภชปัสกากลับคืนชีพแล้วเราจึงไม่ดำเนินชีวิตตามธรรมชาติฝ่ายต่ำอีกต่อไป เพราะเรามีพระจิตเจ้าเป็นผู้นำทำให้ร่างกายของเรานั้นหรือจิตวิญญาณของเรานั้นกลับมีชีวิตแม้ร่างกายจะตายเพราะธรรมชาติแต่จิตวิญญาณของเรานั้นจะเป็นนิรันดรและจะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราครับ
สำหรับบทพระวรสารในสัปดาห์นี้นะครับวันสมโภชพระจิตเจ้าก็มาจากพระวรสารของท่านนักบุญยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่สิบห้าถึงสิบหกและข้อที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก คุณพ่อและพี่น้องทุกท่านครับ จากในพระวรสารวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ พระเยซูเจ้าได้ตรัสกับศิษย์หรืออัครสาวกของพระองค์ว่า ถ้าท่านทั้งหลายรักเรา ท่านจะปฏิบัติตามบทบัญญัติของเรา และเราจะวอนขอพระบิดา แล้วพระองค์จะประทานผู้ช่วยเหลืออีกองค์หนึ่งให้ท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป ทรัพย์สินหรือสิ่งของซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา เรามีความหวงแหนและมีความรักในสิ่งนั้นหรือเปล่าเรามีความรักไหมครับ บุคคลในครอบครัว รวมถึงผู้ที่เรามีความสัมพันธ์อันดีด้วย เรารักต่อคนนั้นๆหรือเปล่า พอมั่นใจว่า ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองหรือสิ่งของก็ดี รวมถึงบุคคลต่างๆที่ได้พูดถึงเมื่อสักครู่ พวกเราต้องมีความรักต่อทุกสิ่งที่ได้กล่าวมาอย่างแน่นอนครับ มนุษย์ทุกคนและสรรพสิ่งทั้งปวง ด้วยความเชื่อที่เรามีและด้วยความเป็นจริง เป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ก็ทรงรักทุกสิ่งอย่างแน่นอน เมื่อพระองค์ทรงรักแล้ว พระองค์ก็จะทรงดูแลอย่างดีด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกัน พระองค์ก็ปรารถนาให้พวกเรามนุษย์ทุกคนได้รักในสิ่งสร้างของพระองค์ด้วย พระเยซูเจ้า พระบุตรของพระองค์ได้ทรงบอก ได้ทรงสอนและประกาศข่าวดี บอกให้เราทุกคนได้รักและดูแลสิ่งต่างๆ พระจิตเจ้าซึ่งเราได้ทำการสมโภชในวันนี้ ได้ทรงอยู่กับเรา ประทานความสัมพันธ์อันดีระหว่างเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงตักเตือนเราเพื่อให้เราได้รักในมนุษย์ทุกคน และรักในทุกสิ่งทุกอย่างเสมอ เพื่อจะได้ปฏิบัติตัวเองและแสดงออกมาอย่างชัดเจน ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรต่อพวกเราทุกคนครับ
ขออนุญาตสรุปพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ในหัวข้อทุกคนที่มีพระจิตของพระเจ้าเป็นผู้นำ ย่อมเป็นบุตรของพระเจ้า ทำให้เราเห็นได้ชัดเจนจากบทอ่านที่หนึ่งหนังสือกิจการอัครสาวกที่คุณพ่อโบได้แบ่งปันให้เราฟังนั้น เมื่อก่อนนั้นบรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้านั้นมีความหวาดกลัวนะครับแต่หลังจากที่ ได้รับพระจิตเจ้าแล้วทำให้พวกเขาทุกคนนั้นมีความกล้าหาญและมีความร้อนรน จากความกลัวกลายเป็นความกล้าที่จะประกาศข่าวดีแล้วก็ประกาศกิจการยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นภาษาต่างๆด้วย ไม่ได้แค่ความกล้าหาญอย่างเดียวเท่านั้นแต่มีพระพรที่พระจิตเจ้าประทานให้มนุษย์นั้น ได้สามารถ ปฏิบัติภารกิจของพระองค์ได้ อย่างที่มนุษย์ไม่อาจจะคาดคิดนี่คือสิ่งที่พระจิตเจ้าทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความพิเศษ เมื่อเราอยู่ภายใต้การนำของพระจิตของพระองค์นะครับ และในบทอ่านที่สองก็เช่นเดียวกัน ผู้ที่ได้รับพระจิตเจ้านั้นจะดำเนินชีวิต ไม่ตามใจตนเองไม่ตามธรรมชาติของมนุษย์ฝ่ายต่ำแต่ทำให้จิตวิญญาณของเขานั้นเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทำให้ได้เป็นบุตรของพระองค์ด้วยและทำให้ได้มีชีวิตที่มีความเป็นนิรันดรทางด้านจิตวิญญาณนะครับ ไม่เป็นทาสอำนาจของบาปแต่ทำให้ร่างกายแม้เสื่อมสลายไปแล้วนั้นกลับมีคุณค่าความหมายในการกลับคืนชีพไปพร้อมกับพระเยซูคริสต์เจ้าด้วย และในพระวรสารนบุญยรที่คุณพ่อตอนได้แบ่งปันนั้นก็ชัดเจนเลยว่า ผู้ที่ได้รับพระจิตของพระเจ้านั้นจะทำให้มีจิตใจพร้อมที่จะรัก พระเจ้าและรักพี่น้องของตนเองโดยเฉพาะ ความรักนั้นแสดงออกด้วยการปฏิบัติ ปฏิบัติตามบทบัญญัติของเรานะครับ ถ้าท่านทั้งหลายรักเราท่านจะปฏิบัติตามบทบัญญัติของเรา และเราจะวอนขอพระบิดาแล้วพระองค์จะประทานผู้ช่วยเหลืออีกองค์หนึ่งให้ท่านเพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป ถ้าเราปฏิบัติตามบทบัญญัติอยู่ในความรักของพระองค์แล้วเราได้รับพระจิตเจ้าซึ่งเป็นพระผู้ช่วยเหลือ จะอยู่กับเราไปตลอดและที่สำคัญนะครับ จะทรงสอนท่านทุกสิ่งและจะทรงให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราเคยบอกท่าน พระจิตเจ้าจะสอนเราให้รู้ว่าจะต้องทำสิ่งใดจะต้องคิดอะไรจะต้องพูดอะไรจะทำให้เรารู้ว่าพระเจ้านั้นอยู่กับเราตลอดเวลาสามารถที่จะประกาศข่าวดีแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นข่าวดีให้กับพี่น้องรอบข้างของเราได้ครับก็ขอให้ พี่น้องทุกท่านได้รับพระพรจากพระจิตเจ้าได้รับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ
สำหรับบทเพลงที่เราจะรับฟังต่อไปนี้มีชื่อบทเพลงว่าเชิญองค์พระจิตเจ้านะครับ เวลาที่เราสวดภาวนาเราเชิญองค์พระจิตเจ้าจะได้มาสถิตในใจของเรา เพื่อให้เราจะได้มีความเชื่อความศรัทธาในพระเมตตาของพระองค์นะครับเพราะพระองค์ได้ประทาน พละกำลังสติปัญญาปรีชาญาณเพื่อให้เราจะได้ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วก็เพื่อเราจะได้เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ได้รับความรอดพ้นนะครับ ขอขอบคุณคุณครูลักษณ์นะครับที่ได้มาช่วยขับร้องบทเพลงส่งเสริมความเชื่อความศรัทธาในทุกสัปดาห์แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูหนุ่มนะครับที่ได้มาควบคุมการผลิตในทุกครั้งขอเชิญรับฟังบทเพลงได้แล้วครับ เชิญองค์พระจิตเชิญสถิตสนิทในใจเราโปรดให้ชาวเราล้วนศรัทธาในพระเมตตา โปรดแสงสว่างพละกำลังไหลหลั่งลงมาให้เราประกาศพระวรสารทั่วโลกา
โปรดปรีชาญาณในกิจการและในดวงจิตให้เรามั่นคงในทางพระองค์เป็นเนืองนิตย์
เชิญองค์พระจิตเชิญสถิตสนิทในใจเราโปรดให้ชาวเราล้วนศรัทธาในพระเมตตา โปรดความรู้แจ้งความรักร้อนแรงและความคิดอ่านให้เรายึดมั่นในพลธรรม คำประกัน
โปรดความยำเกรงในพระฤทธาและอานุภาพให้เราได้ทราบดำริบำราบน้ำพระทัย
เชิญองค์พระจิตเชิญสถิตสนิทในใจเราโปรดให้ชาวเราล้วนศรัทธาในพระเมตตา โปรดความภักดีในบารมี ของเจ้าพระคุณให้ความอบอุ่นในพระกรุณหนุนนำเรา เชิญองค์พระจิตเชิญสถิตสนิทในใจเราโปรดให้ชาวเราล้วนศรัทธาในพระเมตตา สำหรับหัวข้อพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ ทุกคนที่มีพระจิตของพระเจ้าเป็นผู้นำย่อมเป็นพระบุตรของพระเจ้า สำหรับช่องทางการติดตามรายการ Sinapis เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาพี่น้องสามารถเข้าไปใน Facebook หรือ YouTube พิมพ์คำว่าสังฆมณฑลราชบุรีอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับและติดตามชมรายการได้ในทุกคืนวันเสาร์เวลาสองทุ่มตรงสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอพระเจ้าอวยพรและขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกๆท่านครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น